สวัสดีครับทุกคน เรื่องราวในวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่คุณปางได้ไปประสบพบเจอมากับตัวเอง เหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคาม เมื่อประมาณ สิบเจ็ด ปีก่อนเนี่ย คุณย่าได้รับคุณปางมาเลี้ยงดูที่หมู่บ้านแห่งนี้ตั้งแต่สมัยยังเล็ก ทุกๆเย็นคุณปางและเพื่อนๆเนี่ยก็มักจะรวมกลุ่มเตะบอลกันเป็นประจำ เย็นวันหนึ่งหลังจากที่เล่นบอลกันจนเหนื่อย คุณปางและคนอื่นๆก็ได้ไปหาซื้ออะไรมานั่งทานกัน ซึ่งในกลุ่มเนี่ยจะมีรุ่นพี่ทั้งหมดสามคน และรุ่นเดียวกับคุณปางอีกสามคน แต่ในวันนั้นเนี่ย มีรุ่นพี่คนหนึ่งนึกพิเรนซื้อเหล้ามานั่งดื่มด้วย พอเมาได้ที่รุ่นพี่แกก็เกิดนึกคะนองครับ แกเขียนชื่อตนเองที่ข้างขวดเหล้า แล้วก็ท้าให้พวกคุณปางอ่ะ เอาเหล้าขวดนี้ไปวางไว้ที่ต้นชำชาหลังโรงเรียนเก่า ถ้าทำได้เนี่ยจะให้เงินห้าร้อยบาท ซึ่งในตอนแรกก็ไม่มีใครกล้ารับคำท้าเลยครับ แต่คุณปางก็พูดกล่อมกับเพื่อนว่าเงินต้องห้าร้อยเลยนะเว้ย พอคุยไปคุยมาสรุปว่าเพื่อนทั้งสองคนก็เอาด้วย จึงตอบรับคำท้าของรุ่นพี่ รุ่นพี่ก็ควักแบงค์ห้าร้อยออกมาแล้วพูดว่า นี่เงิน พวกมึงเอาขวดไปวางไว้แล้วกลับมาเอาเงิน พรุ่งนี้พวกพี่จะไปดู ต้องบอกก่อนนะครับว่าโรงเรียนเก่าเนี่ยจะอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณหนึ่งกิโลเมตร หลังโรงเรียนจะเป็นสวนต้นยูคาลิปตัส มีซอยเล็กๆตัดเข้าไปในสวน ลึกเข้าไปในซอยประมาณห้าร้อยเมตรเนี่ย มันจะมีต้นชำชาอยู่ต้นหนึ่ง ซึ่งอยู่ท้ายซอยพอดี ถ้าเลยออกไปอีกก็จะเป็นทุ่งนา ช่วงเวลาโพเพคุณปางและเพื่อนอีกสองคนเนี่ย ก็ขี่มอเตอร์ไซค์อ้อมไปข้างๆโรงเรียน จนมาถึงถนนเส้นหลังโรงเรียน จากนั้นก็ขี่รถเข้าไปในซอยเล็กๆ ที่มันเต็มไปด้วยต้นยูคาลิปตัสผุดขึ้นมาทั้งสองข้างทาง ต้นยูคาลิปตัสมันก็บดบังแสงอาทิตย์ยามเย็นจนแทบจะมองไม่เห็นหน้ากันแล้วครับ คุณปางและเพื่อนก็จอดมอเตอร์ไซค์ก่อนจะถึงต้นชำฉาประมาณหนึ่งร้อยเมตร แล้วลงเดินเท้ากันเข้าไปทั้งสามคน ที่ต้องเดินเข้าไปเนี่ย ก็เพราะว่าพื้นดินมันเป็นหลุมโคลนครับ มันจึงไม่เหมาะที่จะเอารถลุยเข้าไป หลังจากลงจากรถแล้วคุณปางและเพื่อนก็สังเกตได้ว่าบรรยากาศที่นี่เนี่ยมันเงียบสนิท ไร้วี่แววของสิ่งมีชีวิตต่างๆ มันดูวังเวงวังเวงชอบกล และในระหว่างที่กำลังเดินกันอยู่เนี่ย หูมันก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เสียงมันดังมาจากป่ายูคาลิปตัสทางด้านซ้ายมือ พอตั้งใจฟังดีๆเนี่ย ลักษณะมันเหมือนกับเสียงใบไม้หล่น และก็คล้ายๆกับเสียงคนเดินเหยียบใบไม้ สวบ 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 ทุกคนก็หันไปมองตามเสียง แต่มันก็ไม่พบอะไร ทุกคนจึงเดินกันต่อจนถึงต้นชำฉา มันเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มาก แผ่กิ่งก้านปกคลุมไปทั่วบริเวณ ในขณะที่คุณปางกำลังจะเอาขวดเหล้าลงไปวางแถวๆโคนต้นเนี่ย เสียงแปลกๆมันก็ดังขึ้นอีกแล้ว สวบ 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 แต่คราวนี้เสียงมันดังขึ้นกว่าเดิม พร้อมกับมีเสียงกิ่งไม้หักดังแป๊ะ ทุกคนก็รีบหันไปมอง แต่ก็ยังไม่พบอะไรอีกเหมือนเดิม คุณปางก็กำลังจะหันกลับมาที่ต้นชำฉา ปรากฏว่ามีเสียงเสียงหนึ่งดังมาจากทางเดิม มันดังมาว่าพวกมึงมาทำอะไรกัน มันเป็นเสียงของผู้หญิงมีอายุครับ ทุกคนจึงหันไปมองทางต้นเสียง แต่ก็เห็นเพียงแค่ต้นยูคาลิปตัสที่มันผุดขึ้นซ้อนกันจนเต็มพื้นที่ ทุกคนก็เริ่มใจคอไม่ดีแล้วครับ กระเถิบเข้ามายืนชิดติดกัน คุณปางก็พยายามเพ่งมองเข้าไปในป่า สักพักก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนน่ะกำลังเดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆ สวบ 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 จนเจ้าของเสียงโผล่ออกมาจากหลังต้นยูคาลิปตัส เป็นแม่ชีอายุประมาณเจ็ดสิบปี ผมขาวทั้งศีรษะ ใบหน้าซูบผอม แต่สิ่งที่สะดุดตาที่สุดก็คือประกายตาของแม่ชี มันดูไม่ต่างอะไรจากตาของสัตว์ล่าเนื้อเลยแม้แต่น้อย ลูกตามันใหญ่กว่าคนปกติมากๆ ม่านตาเว้าโค้งเป็นวงรี แกยืนจ้องนิ่งๆมาทางพวกคุณปางครับ แล้วก็พูดเสียงเบาๆว่า มาทำไมกัน จะมาอยู่ด้วยหรอ พอได้ยินอย่างนั้นเนี่ย คุณปางก็ขนลุกซู่ พอแน่ใจแล้วว่าคงไม่ใช่คนอย่างแน่นอน ถ้ายังขืนอยู่ต่อเนี่ย มีหวังคงได้นอนอยู่ใต้ต้นยูคาลิปตัสแน่ๆ พอคิดได้แบบนั้นก็รีบวิ่งเตลิดกลับออกไปทางเดิม โดยมีเพื่อนวิ่งตามหลังมาติดๆ แล้วก็ทิ้งมอเตอร์ไซค์ไว้กลางป่านั่นแหละ จนออกมาถึงหน้าปากซอยหลังโรงเรียน คุณปางและเพื่อนๆก็นั่งหายใจหอบ เหมือนกับคนที่ขาดอากาศหายใจเป็นเวลานาน แต่เมื่อคุณปางเหลือบตามองเข้าไปในป่ายูคาลิปตัสเนี่ย ปรากฏว่าเห็นแม่ชีแอบยืนอยู่หลังต้นยูคา โผล่ออกมาแค่ครึ่งตัว แล้วก็จ้องมองมาทางคุณปาง แม่ชีคนนั้นแสยะยิ้มจนน่ากลัว ดวงตาพิลึกพิลั่น มันเหมือนกับสัตว์ล่าเนื้อไม่มีผิด คุณปางก็ใจหายวาบเลยครับ รู้สึกเสียวสันหลังจนยืนตัวตรงโดยอัตโนมัติ และคิดในใจว่านี่ยังหนีมันไม่พ้นอีกหรอ คุณปางกระโดดวิ่งออกมาจากตรงนั้นทันที โดยที่ไม่ต้องรอให้สมองสั่งการใดๆเลยครับ เพื่อนก็คงจะเห็นเหมือนๆกัน เพราะต่างร้องโวยวายเหมือนคนสติแตก จนมารวมกันอยู่ที่บ้านของคุณปาง จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดคือมีแม่ชีอยู่ท่านหนึ่ง ท่านได้ธุดงค์มาถึงหมู่บ้านแห่งนี้ และได้ไปปักกลดอยู่หลังโรงเรียนเก่า หลังจากนั้นก็มีชาวบ้านเข้าไปกราบไหว้กันหลายคน ท่านก็ใบ้หวยให้กับชาวบ้านเหล่านั้น ปรากฏว่าชาวบ้านเนี่ยถูกหวยติดต่อกันเป็นสิบงวดเลยครับ ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านเข้าไปกราบไหว้ขอหวยเพิ่มมากขึ้นทุกวัน แต่ระยะหลังๆเนี่ยมันกลับมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น มีชาวบ้านที่ออกไปจับกบจับปูตอนดึกๆเนี่ย เห็นแม่ชีท่านนี้เดินรอบๆหมู่บ้าน เมื่อมีชาวบ้านถาม ท่านก็บอกว่ามาเดินจงกรม และหลังจากนั้นก็มีผู้ชายในหมู่บ้านเริ่มเสียชีวิตอาทิตย์ละคน ล่าสุดก็เป็นศพที่ห้าแล้ว สาเหตุก็คือไหลตายทั้งหมด มีตั้งแต่วัยรุ่นไปจนถึงคนแก่ ตอนนั้นคนในหมู่บ้านก็คิดว่าเป็นผีแม่ไม้ แต่หมอธรรมในหมู่บ้านเนี่ยกลับบอกว่าไม่ได้เป็นเพราะผีแม่ไม้ หมอธรรมบอกอีกว่าให้ชาวบ้านเนี่ยลองอุ้มไก่เดินเข้าไปคุยกับแม่ชี แล้วลองเอาไก่มาแล่ดู ชาวบ้านก็ทำตาม และหลังจากที่คุยกับแม่ชีเสร็จแล้ว เดินกลับมาถึงบ้านปรากฏว่าไก่ตายทันที เมื่อชาวบ้านลองเอามีดมาแล่เนื้อดูเนี่ย ก็พบว่าเครื่องในแหลกละเอียดเหมือนถูกขย้ำจนเละ พอชาวบ้านรู้เรื่องต่างก็พากันกลัว จนในที่สุด ชาวบ้านก็รวมตัวกันไปขับไล่แม่ชีคนนั้น แต่พอไปถึงที่ป่ายูคาลิปตัสเนี่ย ก็ไม่พบวี่แววของแม่ชีเลยสักนิด เลยคิดว่าคงจะเดินธุดงค์ไปที่อื่นแล้ว แต่ชาวบ้านที่ออกหากบในตอนกลางคืนเนี่ย มักจะเห็นแม่ชีเดินจงกรมอยู่รอบๆหมู่บ้าน แต่พอเดินเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ย แม่ชีก็จะหายตัวไปทุกครั้ง และก็มีเด็กที่เข้าไปเล่นกันในโรงเรียนเก่า เห็นแม่ชีเดินพูพูโผล่อยู่ในป่ายูคาลิปตัสหลังโรงเรียน ชาวบ้านก็ลองเดินเข้าไปตรวจอยู่หลายครั้งครับ แต่ก็ไม่พบอะไรเลย และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และหลังจากฟังจบเนี่ย ทุกคนมีความรู้สึกอย่างไร เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ